รากผักชี กระเทียมจ้า แล้วก็พริกไทยค่ะ ผงปรุงรส2ช้อนนะจ๊ะ ไก่ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับอิส้มศรีอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้อิส้มศรีสิพาไปเฮ็ดไก่อบฟางเห็นไก่สมบ่จ้าปะพุ่นหลุมสมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิเอาไก่ใส่ไป ใส่ วับ โอ้ เข้าไปในหลุมที่เราขุดไว้ เดี๋ยวเราจะไปเอาดินเหนียวนะคะ ทุกคนมาปิดรูเพื่อไม่ให้ไก่เราไหม้ ไปพี่น้ำฟ้าไปเอาดินเหนียวจากไหนลูก
จากข้างนา
ไปลูกไป เราได้ขี้โคลนเราได้ดินเหนียวมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไปคือเจ้าที่ดีเจ้าที่ดี
รถไปได้แล้ว รถแรง
ทุกคนขาทุกคนขาทุกคนขาเราจะเอาฟางไปใส่นะจ๊ะหันเฮาสิค่อยๆเอาใส่เฮาสิบ่แบบซุ้มๆแล้วก็จุดทีเดียวนะจ๊ะเราจะค่อยๆเอาใส่ทีละน้อยเราจะค่อยๆเผาทีละน้อยแล้วก็ให้ครบ15นาทีเราจะไม่แบบเอาฟางมากองๆให้มันใหญ่ๆนะคะแล้วเราจะมาลองทำแบบวิธีนี้ดูว่ามันสิสุกบ่หรือมันสิบ่สุกหรือว่ามันสิไหม้ไปเฮาจ้าจะจุดไฟแล้วเด้อจ้าพี่น้องปองไปสุโขสุคน เด้อเด้อเด้อ มาลุ้นซอยกันเด้อจ้า <laughs> น้ำฟ้า ไฟลุกแล้วน้ำฟ้าฟ้าจ้าฟ้าจ้าไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว จับเวลาให้แม่จ๋าด้วยนะจ๊ะ ลูกคันนะคะ พี่น้ำฟ้าคัน เดี๋ยวเราจะอบน้องทิ้งไว้อีก 5 นาทีนะคะทุกคนค่ะ แล้วเรามาเปิดปี๊บดูค่ะว่าไก่มันจะเป็นยังไง ว่ามันจะเป็นไก่นิโกหรือว่ามันจะกินได้นะคะ ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกัน ร้อนมาก
เต้นมาก
ดูมาดูกันค่ะ ทุกคนค่ะ ดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ โอ้ย ว้าว ได้อยู่นะคะทุกคนค่ะ ได้อยู่นะคะ โอ้ ตอนนี้แสงมันหมดแล้วนะคะ มันค่ำแล้ว เดี๋ยวเราจะไปโชว์ลองชิม ไก่บ้านอบฟางตัวแรกของส้มดูที่บ้าน <laughs> ทุกคนคะทุกคนคะทุกคนคะไก่บ้านอบฟางของอิส้มศรีและน้ำฟ้า
ไม่โกเครื่องโต
อ๋อนี่กลัวเครื่องโตป่ะลูก มาจ้ามาซิมกันจ้า
น่ากิน
น่ากินไหมคะลูกน่ากินมาก แม่ชิมหน่อยนะชิมก่อนนะจ๊ะชิมหนึ่งชิมจังหน่อย
โอเค เยี่ยมเยี่ยม ร้อนไหม
ไม่หวานอร่อยลูกอุ่นๆ
กินด้วย
<laughs> อร่อยจ้ะ ว้าว เดี๋ยวก่อน
อร่อย
อร่อยเลยเหรอลูก เป็นไง อ๋อจิ้มนี้บ้าง
เป็นไงอร่อยมากใช่ไหม
อร่อยค่ะ
ไม่เหลือเนื้อ เหลือแต่กระดูกอ่ะ
<laughs> สมเป็นไก่บ้านนะจ๊ะทุกคนจ๋า สมเป็นไก่บ้านเพราะว่า เนื้อหนุบๆนะลูกเนาะ แซ่บ อร่อย
ยังไม่ฟินถึงสวรรค์ชั้นไหนคะ
สวรรค์ชั้น 7 <laughs> <laughs> ทุกคนขาทุกคนขาวันนี้ไก่อบฟางของเราเกือบบ่รอดเด้อจ้าเกือบแบบมึงเนี่ยนะน้องเกือบไหม้เกือบบ่สุกก็ทุลักทุเลอยู่พอควรยังไงไว้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มศรีด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดอีหยังเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย